ถึงแล้วค่ะฉะเชิงเทราแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทยอ่างลือในป่าสมบูรณ์ใช่แล้วค่ะนี่คือคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้วนะคะวันนี้จ๋าจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวแบบ one day trip ค่ะซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้รับทราบกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางนะคะสิ่งแรกก่อนเลยเราก็ต้องไปกราบนมัสการขอพรจากพระศักดิ์สิทธิ์กันก่อนค่ะเริ่มต้นการเดินทางกันเลยค่ะ เมื่อมาถึงที่วัดเทพนิมิตรแห่งนี้แล้วนะคะสิ่งแรกเลยที่เราจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือการที่เราจะไปกราบไหว้สักการะพระนอนกระจกนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้มากราบสักการะพระนอนกระจกที่นี่แล้วนะคะความรู้สึกก็คือต้องบอกว่าเย็นสบายค่ะเพราะว่าใกล้กับ ริมคลองนะคะติดกับแม่น้ำบางปะกงของที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่ค่ะ ที่นี่ต้องบอกว่าพระนอนกระจกเป็นพระนอนที่ใหญ่มากนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่เคยมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าเคยมาแล้วแต่ยังไม่เคยมาที่วัดเทพนิมิตรก็อย่าลืมอย่าพลาดที่จะมาที่พระนอนกระจกที่วัดเทพนิมิตรค่ะ วัดเทพนิมิตรแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ค่ะแต่ว่าด้านหลังของจ๋านี้นะคะนั่นก็คือพระนอนกระจกศักดิ์สิทธิ์ค่ะซึ่งสร้างขึ้นนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นั่นเองค่ะก็เมื่อมาถึงวัดเทพนิมิตรแห่งนี้นะคะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการมากราบไหว้สักการะพระนอนกระจกศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ และที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของจ๋านี้นะคะ นั่นก็คือพระประธานค่ะ ที่อยู่ที่วัดเทพนิมิตรนะคะ มีชื่อว่าพระพุทธนิมิตรนั่นเองค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อรัชกาลที่สี่ในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ ก็จะบอกว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการขอพรค่ะสองข้อที่หลายๆท่านเนี่ยจะเดินทางมาขอก็คืออย่างแรกเลยค่ะหนุ่มๆทั้งหลายค่ะที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะเกณฑ์ทหารนะคะเขาบอกว่าเมื่อมาขอพรที่นี่แต่ไม่ได้ขอให้ได้นะคะเขาบอกว่าขอให้พลาดนะคะติดใบดำนั่นเองค่ะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นทหารนะคะอีกหนึ่งเรื่องก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนนะคะก็จะมีฝนฟ้าเนี่ยเทลงมาเนี่ยเป็นประจำเลยเมื่อมีงานบุญงานประจำปีต่างๆแต่ว่าเมื่อเขาได้รวมตัวกันนะคะขอพรขอให้ฝนไม่ตกอัศจรรย์เกิดขึ้นค่ะฝนก็ไม่ตกขึ้นจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหนุ่มๆท่านไหนนะคะที่อยากจะไม่ติดทหารนะคะก็ลองเดินทางมาขอพรที่นี่ดูค่ะ ทางด้านหลังของจ๋านี้นะคะนั่นก็คือที่วัดเทพนิมิตรแห่งนี้นะคะได้รับพระราชทานพระบรมรูปหล่อของรัชกาลที่แปดค่ะซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานให้สถานที่แห่งนี้นะคะเนื่องจากว่าสมัยก่อนนะคะการสร้างวัดในแต่ละสถานที่นะคะในแต่ละสถานเนี่ย ใช้แรงงานด้วยมือค่ะจะไม่มีการใช้เครื่องมือใช้เครนอะไรทั้งนั้นแต่สถานที่แห่งนี้วัดเทพนิมิตรสร้างเสร็จเร็วค่ะพระองค์ท่านก็เลยได้พระราชทานให้นั่นเองจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะคะก็จะมีเพียงสองแห่งค่ะที่ได้รับพระราชทาน พระบรมรูปหล่ออันนี้นะคะนั่นก็คือที่วัดเทพนิมิตรแล้วก็ที่วัดแจ้งอำเภอบางคล้าค่ะ
อ๋อ
เข้ามาก็ชื่นใจเลยค่ะ หลังจากที่เราไปไหว้พระอิ่มบุญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท้องเราก็ต้องอิ่มด้วยนะคะ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นโรงเตี๊ยมเล็กๆ ชิคๆของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งจะมีความพิเศษมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจ๋าขออนุญาตไปดื่มน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเมนูน้ำหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ อ่านี่หน้าสุดท้ายครับ
โอ้ยก่อนที่จะเปิดไปถึงเมนูน้ำแอบเห็นอาหารค่ะว่าที่นี่มีอาหารด้วย ฉะนั้นแล้วเราจะอิ่มกันที่นี่เลยนะคะ ได้ยินว่าเจ้าของที่นี่ชื่อพี่อุ้ยคนไหนชื่อพี่อุ้ยคะ
อ้าวผมเองครับ
พี่อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
<laughs> พี่อุ้ยแนะนำน้ำหน่อยค่ะว่ามาที่นี่ต้องทานอะไรเอ่ย
ครับ ที่นี่เหรอ ที่นี่เราเราก็มีกาแฟอร่อย
ค่ะ
แล้วก็ชาก็ดี
เขาบอกว่ากาแฟที่นี่เป็นกาแฟจากเวียดนามด้วยใช่ไหมพี่อุ้ย
อ๋อของเราใช้วิธีการชงแบบเวียดนามเพราะว่ามันจะทำคือมันมีสองแบบ
อ๋อ อืม
มีชงแบบกาแฟเอสเปรสโซ่หรือว่าคนที่ไม่ชอบกาแฟแบบแรงเข้มอ่ะอยากสัมผัสแบบไอ้ความเป็นดอกไม้ของกาแฟนะครับ
นุ่มๆนั่นจ๋าขอแบบนั้นเลยละกันค่ะพี่อุ้ยขอนุ่มๆเลยละกันเดี๋ยวขออนุญาตไปรอพี่อุ้ยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันถึงสถานที่ที่นี่ค่ะ
นุ่มๆใช่ใช่ ได้เลยครับ ครับผม ครับผม ได้เลยครับครับ
มาแล้วค่ะกาแฟของเรานะคะ
มาแล้วครับ
อุ้ย คือไม่เคยทานกาแฟที่หน้าตาแบบนี้ค่ะพี่อุ้ย แนะนำจ๋านิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะชงไม่เป็น
อันนี้ อันนี้เป็นกาแฟไทยเนี่ยแหละครับมาจากดอยช้างแต่ว่าอุปกรณ์วิธีการชงเนี่ยเราใช้ของเวียดนามครับก็คือเนี่ยเราก็เปิดพอเปิดปุ๊บสุญญากาศมันก็
อ๋อ อืม ว้า
หามันก็จะอ่านะครับ
ว ข้างในเป็นกาแฟค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ค่อยๆไหลลงมา
ครับแล้วก็เอาอันนี้ใส่เลยครับ
อันนี้คือนม
อ่าครับก็คือ
หมดเลยหรือเปล่าคะ
ตามสูตรหมดเลยครับ
หมดเลย
มีครีมครีมแล้วก็ครีมสดแล้วก็นมครับ
อืม พร้อมกันเลยไหมคะพี่อุ้ย
พร้อมกันเลยครับ
พร้อมกันเลยนะ อันนี้คือคือเป็นเขาตวงมาแล้วว่าต้องต้องระดับประมาณนี้อ๋อ
ตวงไปแล้วประมาณนี้ใช่ครับ
มาแล้วค่ะอาหาร
อ้าวมาแล้วอ่านี่เป็นออเดิร์ฟครับเชิญครับ
ออเดิร์ฟหน้าตาจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงค่ะ
ครับ
mix ออเดิร์ฟอันนี้มีอะไรบ้างคะพี่อุ้ย
mix ออเดิร์ฟนะครับก็มีหอยจ้อ
มีหอยจ้อ
อ่ามีหอยจ้อแล้วก็มีไส้กรอกอย่างดีนะครับแล้วก็มีปีกไก่ทอดราดน้ำปลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบเอ่อมีน้ำจิ้มของหมูสะเต๊ะแล้วก็มีเอ่อน้ำจิ้มอ่าไก่ซุปเปอร์นี่มันก็จะแบบมีเปรี้ยวๆนิดนึงครับผมครับ
อืม ค่ะ ก็คือเป็นสามสไตล์แบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่
อีกหนึ่งเมนูค่ะ
ครับ
มาแล้ว
อ่ามาแล้วอันนี้
อันนี้ที่บอกว่าเป็นหมูสเต๊ะจาก
หมูสะเต๊ะ
บางคล้าของดีของคนบางคล้าค่ะ
บางคล้าครับผมของ ของบางคล้าเลยครับ
ค่ะพี่อุ้ยก็พยายามที่จะเหมือนกับอุดหนุนคนในชุมชนเนาะพี่อุ้ย
โอ้โห หมูสะเต๊ะนี่คือเมื่อก่อนตั้งแต่เราเป็นเด็กเนี่ยคือ คุณปู่อากงของเขาเนี่ยเข็นรถเข็นน่ะแล้วคือลูกสาวเขาทำแล้วตอนนี้คือหลานทำแล้วอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่แล้วเวลาเราทานเนี่ยมันจะมีแบบเครื่องของเขาอะเขาจะปั่นให้มันหยาบนิดๆเหมือนกับ
อืม
texture ของตะไคร้มันยังอยู่ในนั้นเลยอะครับใช่ใช่
ค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อน เขาบอกว่าหมูสะเต๊ะที่ดีต้องมีมันค่ะ อันนี้คือมีมันจริงๆ หมดเลยนะ
อ่าเวลาเราทานเนี่ยจะแบบบางทีสัมผัสได้ถึงแบบเครื่องเทศที่มันยังเกาะอยู่ตรงตรงผิวของหมูนะครับใช่
ใช่ใช่ใช่ คือหนึ่งไม้ของหมูสะเต๊ะต้องรูดให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทานมันมันด้วย อันนี้
อ่านี่ครับ
กุ้ง
กุ้งผัด
ผัดพริกขี้หนูสวนใช่แล้ว
พริกขี้หนูสวนครับ
แปดริ้วนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องกุ้งเหมือนกันนะพี่อุ้ย กุ้งแม่น้ำใช่ไหม เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องกุ้งเหมือนกัน มีคนเลี้ยงกุ้งเยอะอยู่เหมือนกัน หมดหรือยังคะพี่อุ้ยอาหารแนะนำของเรา
ยังครับ
อันนี้คือ
มี คอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง
อ่า
แอบแอบให้เห็นนิดนึง
น้ำจิ้มแจ่วครับผม
นี่ มีน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้เหมือนคล้ายๆแบบลักษณะเหมือนสเต็กป่ะคะพี่อุ้ยอืม
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็ทานแบบไทยๆนี่เลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่มากมาย
อ่า
ทานแล้วนะพี่อุ้ยขออนุญาต
เอาเลยครับอ่า
<laughs> ขออนุญาตก่อนเลย อันนี้ต้องจิ้มกับอันนี้เนาะพี่อุ้ยเนาะ
ได้เลยครับแล้วแต่ชอบเลยครับ
ทั้งชิ้นค่ะ
หิว
หิวมาก แต่ละจานขอขออนุญาตแอบถามเรื่องราคาค่ะพี่อุ้ย
ครับ
ไล่ราคาให้จานนิดนึงว่าแต่ละราคาแต่ละจานราคาเท่าไหร่เอ่ย
อ่า ใช่ครับ สตาร์ starter นี่ก็ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท อันนี้คือคุ้มเลยนะคะคือมีทุกอย่างค่ะมาที่หมูสะเต๊ะ
ครับ ครับ หมูหมูสะเต๊ะเก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาท อันนี้ก็คือจะเป็นขนมปังปิ้งปิ้งด้วยค่ะ
ขนมปังปิ้งครับ หมูสะเต๊ะก็ทานกับขนมปังเข้ากัน
ใช่ เข้ากัน อันนี้กุ้ง
กุ้งผัดพริกขี้หนูสวน
พริกสุ อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาท
คือเยอะมากค่ะคุณผู้ชม เยอะมากๆ แล้วก็มาสุดท้ายที่คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
อันนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท คือ เอ่อ คุ้มมากที่ฮะลืมกาแฟ เมื่อกี้ลืมค่ะ ลืมถามกาแฟ กาแฟชุดนี้เท่าไหร่คะพี่อุ้ย
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทเองแถมมีเครื่องเล่นให้เราเล่นด้วยนะคะคือต้องบอกว่านี้ตื่นตาตื่นใจมากว่าไม่เคยเล่นค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คืออาหารที่นี่นะคะ อร่อย แล้วก็กาแฟก็อร่อย แล้วก็พี่อุ้ยบอกว่าคือถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
มีขนมปัง
รวมวันหยุดนะคะจะเลิกได้ไหมพี่อุ้ยก็คือจะมีเบเกอรี่นะคะ
อ่าครับ
ก็จะมีขนมปังต่างๆด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมสถานที่ข้างบนที่เขาบอกว่าโรงเตี๊ยมเล็กๆเนี่ยแต่ว่ามีความพิเศษนั่นก็คือในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็มีการจัดสรรแบ่งโซนได้อย่างสวยงามมากจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปชมกันค่ะ ที่นี่มีทั้งหมดสามชั้นเนาะพี่อุ้ย
ครับทั้งหมดเอ่อต้องนับสี่ชั้น
สี่ชั้น
ครับก็จะมีชั้นชั้นสองเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์ แบบบางทีประชุมได้ทำโยคะได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่จ๋าเคยเห็นมีมีเพื่อนจ๋าที่เขาทำเพจอยู่เหมือนกันเขามามาเป็นครูสอนโยคะอะไรอย่างนี้แล้วก็พื้นที่หลังจากนี้ก็คือทั้งหมดเก้าห้องเหรอพี่อุ้ย
ใช่ใช่ ครับ ครับใช่ครับ เป็นห้องพัก ตรงชั้นชั้นนี้ก็จะมีสี่ห้อง
อ๋อชั้นนี้สี่ห้อง
ข้างบนก็มีห้าห้อง
อ๋อถัดจากนี้ขึ้นไปอีก
ครับ
แต่ที่นี่ไม่มีลิฟต์เนาะพี่อุ้ย
ไม่มีลิฟต์ครับ
โอ้
ใช่ใช่
ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายไปด้วยก็คือเดินขึ้นมาอย่างนี้แต่ว่าก็พี่อุ้ยบอกว่าเวลาเดินขึ้นเดินลงก็ระวังนิดนึงก็แต่จริงๆคือเราอยู่ใจกลางเมืองเลยเนาะพี่อุ้ยคือจะได้ยินเสียงรถชัดมากอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ใช่
เออแต่มันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งแหละพี่อุ้ยสะดวกสบายอะไรอย่างนี้
ครับ ครับมันก็ใกล้นะครับครับ
ใกล้ๆเดี๋ยวเราไปชมห้องพักกันค่ะ
ครับ
พี่อุ้ยเชิญเลย
อ่านี่ครับ
โอ้
ห้องพักเนี่ย ดีไซน์ของเขาจะทำไม่ให้เหมือนห้องที่อื่นคือเวลาเราเปิดประตูเข้าห้องเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเปิดออกไปข้างนอก
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นกิมมิคของของสถาปนิกเขา
คือคือเหมือนไม่ได้เปิดเข้า
ครับ
ก็คือจะเหมือนคล้ายๆกันสองฝั่งอย่างนี้เนาะพี่อุ้ยเนาะอืม
ครับครับเหมือนกับแทนที่ทุกทีเวลาเราเปิดเข้าห้องพักโรงแรมอะห้องมันจะอับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้พอเปิดไปปุ๊บมันก็
เหมือนมองทะลุไปอย่างนี้เนาะพี่อุ้ยเนาะอืมขอเข้าห้องนิดนึงค่ะ
โล่งเหมือนมองทะลุไปใช่ครับ ไปเลยครับอันนู้นครับ
อ่า อันนี้ฝั่งนี้
อ่า
มาแล้ว
นะครับห้องก็จะเป็นเล็กๆแบบเหมือนคล้ายๆห้องที่ญี่ปุ่น
ที่นี่ ก็ก็ไม่เล็กนะพี่อุ้ยต้องบอกว่าเหมือนกับ
ครับผม
ใหญ่กว่าคอนโดนิดเดียวเองอะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าคอนโดอะใหญ่กว่านิดเดียวเอง
ครับ
คือแบ่งแบ่งพื้นที่ได้ดีมากอะพี่อุ้ย
ครับ
เออที่นี่คือได้ได้การได้การดีไซน์หรือว่า คนออกแบบคือคือพี่อุ้ยเองหรือว่ายังไงเอ่ย
คือคุณสุริยะครับ
เป็นคนออกแบบให้อืม
ออกแบบแล้วก็ ภายในก็คุณปืนบริษัท
อ๋อ
Design Storage
ค่ะ
ครับผม
อืมคือเขาเห็นพื้นที่คือเขาเห็นพื้นที่แล้วก็คือเขาก็มาเลย
ครับ เห็นพื้นที่ใช่ไหมครับ
คือเห็นพื้นที่ปุ๊บแล้วก็อยากที่จะ
ตอน ตอนที่ทำเนี่ยยังไม่คิดว่าจะทำโรงแรม
อืม
ก็คุยกับพี่สุริยะเพราะว่าเราอะชื่นชอบผลงานของพี่สุริยะก็คิดว่าถ้าฉะเชิงเทรามีงานของพี่เขาอะน่าจะดีเพราะว่าพี่สุริยะเนี่ยก็จะมีเอ่อคนต่างชาติแบบหนังสือต่างชาติเนี่ยอยากจะติดตามผลงานของเขา
อ๋อ ใช่ อืมถึงว่าพอพออาคารที่นี่เสร็จเรียบร้อยอะค่ะ
นะครับ
ได้ขึ้นนิตยสารหลายฉบับเลย ไกลถึงไต้หวัน ไกลถึงจีน อย่างนี้ เพราะว่าแอบไปเห็นมา แล้วก็รวมถึงถ้าในเมืองไทยก็มีบ้านและสวนเนาะพี่อุ้ยที่ที่ไปลงพื้นที่ด้วย
ครับ ครับผม ครับ
ที่เนี่ยจัดสรรแบบดีแล้วก็เอ่อห้องพักสะอาด อุ้ยมีตู้เซฟอะไรให้เรียบร้อยเลยนะพี่อุ้ย
ครับ
เออป้องกันอย่างดี มีกาแฟ มีกาแฟมีแล้วก็พลาดไม่ได้ เขาบอกว่าที่นี่เป็นเป็นของขึ้นชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ
ขนมจีน
อันนี้ก็คือใครมาพักที่นี่ก็คือจะมีขนมมีกาแฟให้แอบเห็นคูปองด้วย
ครับ
อันนี้คือคือแถม
คูปองก็ลงไปใช้เป็นส่วนลดข้างล่างได้ครับผม
ใช้ข้างล่างได้อ๋อ ดีจังเลยค่ะ เป็นส่วนลดห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชม
ครับ
โอ้ อันนี้คือคือแตกต่างจากที่ที่จ๋าเคยไปพักนะพี่อุ้ย คือเหมือนกับวัสดุในการใช้อย่างเงี้ยพี่อุ้ย เป็นชา
เป็นชามีใบชาให้ครับครับผม
อ๋อ แล้วก็มีตัวอันนี้คือชงชงใส่นี่อืม
ครับ ครับผม
ชานี่จากที่ไหนครับ
นี่เป็นชา จากจีนค่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่อุ้ยชาจากจีน
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตเปิดเปิดนิดนึงนะคะพี่อุ้ย
ครับผมครับ
หอมมากค่ะพี่ปีดมค่ะ นี่
ราคาเท่าไหร่ครับห้องขอย้ำอีกทีนึงได้ไหม
ย้ำเรื่องราคาห้องพักอีกนิดนึงพี่อุ้ย
ครับ ห้องพักราคาพันแปดร้อยแต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
พันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วถ้ายิ่งแบบถ้ามีโปรยิ่งโปรเข้าไปอีกมีไหมพี่อุ้ยสมมุติสมมุติ
ครับผม สมมุติเหรอครับก็เป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
สมมุติ อ๋อเป็นหมู่คณะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดสมมุติเราซื้อแบบเป็นคูปองหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อุ้ย
ครับผม เออก็มี voucher เป็น voucher ใช่
อ๋อมี voucher ให้ด้วย มี voucher ให้ด้วย
ครับ
อืมพื้นที่ดีงามค่ะ เดี๋ยวแอบไปชมห้องน้ำนิดนึงค่ะพี่อุ้ย
ครับเชิญเลยครับดึงออกมา
ดึงออกมาพี่อุ้ยบอกดึงออกมาอย่าดึงเข้าไปค่ะ
อ่า ครับผม
โอ้ยมาแล้ว พื้นที่ดีงามอ่ะพี่อุ้ยอ๋อ
ครับผม ข้างในก็
อ๋อข้างในอันนี้ก็เปิด
ครับผม ข้างในก็ไม่ไม่แคบนะครับห้องน้ำ
คือไม่น่าเชื่อนะคะว่าพื้นที่แค่เนี้ยเหมือน คือถ้าเกิดเมื่อกี้ที่จ๋าลองไปยืนข้างล่างอ่ะแค่แบบเหมือนกับเราอ้าแขนอ่ะมันแค่นี้จริงๆอ่ะแต่มันไม่น่าเชื่อว่าจะทำห้องได้ขนาดนี้อะค่ะคุณผู้ชม คือเป็นเป็นแนวจีนร่วมสมัยเนาะพี่อุ้ยเนาะ
ครับ
ก็แต่งตัวมาแบบเห็นปะล่ะกันนิดนึ
อ่า modern Chinese ครับ
งเออ แต่งตัวมาให้เข้ากับธีมอะไรอย่างงี้ พี่อุ้ยที่เนี่ยคือแอบอ่านมาได้ยินเหมือนกันว่าพี่อุ้ยเคยไปเหมือนเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กๆในเรื่องของแบบ เรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เรื่องของ เรื่องของเอ่อเหมือนจินตนาการหรืออะไรในเรื่องของการสร้างสร้างสรรค์ไอเดียดีๆอย่างเงี้ยพี่อุ้ยเออ
ครับ
มีน้องๆนักศึกษามา
อ๋อนักศึกษามาเพราะว่าถ้าเป็นนักศึกษาสถาปัตย์เนี่ยจะจะสนใจที่นี่มาก
ใช่ อ๋อ
ครับ
มีจากมหาลัยอะไรบ้างคะพี่อุ้ยที่ที่ที่มาเรียนแล้ว
ก็มีธรรมศาสตร์ลาดกระบัง มาจากขอนแก่นก็มีนะ
โอ้
โอ้นั่งรถข้าม
โอ
ข้าม้คืนมาเลยมาจากขอนแก่น
แล้วเขาทราบได้ไงอะคะพี่อุ้ยว่าว่าที่นี่
เพราะว่าพี่สุริยะ เป็นเป็นดีไซเนอร์ที่ที่มีคนติดตามผลงานเยอะ
อ๋อ
ครับผม แล้วพี่สุริยะก็งานของพี่สุริยะจะคล้ายๆกับศิลปิน
อืม
คืองานจะมันมันจะเป็นเหมือนงานศิลปะ
อ๋อ
ครับ
ที่เนี่ยเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่อุ้ย
ที่นี่ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่าอืมปีกว่า
ปีกว่า
การเดินทางเป็นยังไงบ้างครับ
เราสามารถเดินทางมายังไงบ้างได้บ้างพี่อุ้ย
โอ้มาทางง่ายมากเลยเพราะว่าตรงนี้อยู่หลังขนส่งลงรถขนส่งนะจากโคราชกรุงเทพที่ไหนที่ไหนอ่ะ
อืม มาได้หมดอ๋อ
เออมีรถมาจากเชียงราย
มีใกล้รถไฟด้วยเนาะพี่อุ้ยเนาะ
แล้วก็ใกล้รถไฟด้วยครับจากรถ่ไฟเดินมาก็ประมาณห้าร้อยเมตร
ใช เออตรงข้ามตรงข้ามก็จะเป็นบิ๊กซีค่ะก็สะดวกสบายเนาะพี่อุ้ยเนาะ
ครับ ครับผม
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆเนี่ยเยอะมากก็คืออย่างเช่นที่จ๋าพาไปเที่ยววัดมานะคะแล้วก็รวมถึงร้านค้าต่างๆเนี้ยค่ะก็สามารถได้หรือว่าที่นี่แหละจบเลยทาน ห้องพักนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละมุมของที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมากนะพี่อุ้ยโอ้ถ่ายรูปสวยมากเดี๋ยวเราอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราทานเรียบร้อยแล้วนอนพักเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะกลับไปนะคะที่นี่ก็มีของฝากด้วยซึ่งของฝากจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราลงไปชมกันค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือสั่งทำเลยเนาะพี่อุ้ยล่มอ่ะ
เออใช่ต้องทำเลย
โอ้สวยจังเลยอ่ะพี่อุ้ย พร้อมค่ะเราทานอาหารแล้วทานกาแฟแล้วได้ขึ้นไปพักแล้วก่อนกลับบ้านค่ะอย่าลืมแวะของฝากที่นี่มีพร้อมค่ะต้องบอกว่าเป็นขนมเปี๊ยะเจ้าดังจากรุ่นสู่รุ่นชื่ออะไรคะพี่อุ้ย
ใช่ครับเราตั้งตั้งเส้งจัว
ตั้งเซ้งจัวตั้งแต่รุ่นคุณปู่ไหมพี่อุ้ย
ครับผม โอ้อากงมาสองสี่เจ็ดห้าครับ
โอ้
ครับ
รุ่นแรกเลยคือเป็นเป็นแบบกล่องแบบไหนคะพี่อุ้ย
ก็ก็แบบที่เป็นสูตรมาจากเมืองจีนเนี่ยขนมเปี๊ยะแต้จิ๋ว เปี๊ยะแผ่นใหญ่
แต้จิ๋ว อืมเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้
เปี๊ยะแผ่นใหญ่นี่ก็เขาจะนิยมฝากกันเพราะว่ามันมีความหมายที่ดีสำหรับคนจีน
อ๋อไปเป็นของไหว้ของอะไรงี้เนาะพี่อุ้ยเนาะ
ครับผม ของก็เหมือนกับฝากแล้วเวลาทานขนมเปี๊ยะมันต้องเอามาหั่น
แบ่งกันอืม
แบ่งกันมันทานคนเดียวไม่ได้มันต้องหั่นแบ่งกันก็การให้ขนมเปี๊ยะมันคือการให้ภาพของครอบครัวที่ได้ล้อมวงทาน
คือความความอบอุ่นอย่างนี้เนาะพี่อุ้ยเนาะที่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ที่ดีมากนะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือเหมือนกับ
อะไรด้วยกัน ความอบอุ่นใช่ครับ
เป็นความทรงจำที่ที่ที่ดีๆก็คือเหมือนกับเอ่อลูกหลานอย่างเงี้ยค่ะได้ได้ถ่ายทอดจากรุ่นของอากงอาม่าอะไรมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะพี่อุ้ยเนาะ
ครับ
มีแนะนำยังไงบ้างพี่อุ้ย
มีแนะนำอันที่ขาย
พร้อมแล้วค่ะ
ขายดีมากๆนะครับนี่เลยนี่
ใส่
มาแล้วต้องซื้อใส่เลยครับ
มาแล้วต้องซื้อใส่เลยนะคะ
ครับผมแล้วก็
อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่อุ้ย
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแผ่นใหญ่ค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นขนมบัวหิมะ
บัวหิมะ
จะเป็นขนมแป้งนุ่มๆหอมๆแล้วอันนี้เป็นแบบรวมมิตรเลยมี
อืม เป็นรวมมิตร
มีหลายไส้มีทุเรียนถั่ว งาดำถั่วแดงครับผม
งาดำถั่วแดงค่ะก็เหมาะเป็นของฝากแล้วก็เอาไปทานได้
ใช่ครับ ครับผม อ่า
รวมค่ะ
แล้วก็อันนี้ขนมเปี๊ยะมะม่วง
ขนมเปี๊ยะมะม่วงคือแปดริ้วคือดังมะม่วงดังมากอันนี้มะม่วงจากบางค้าได้ป่ะคะพี่อุ้ยอืมเป็นสิ่ง
มะม่วงแหล่งดังมะม่วงใช่ครับอร่อยที่สุด ใช่ครับมะม่วงครับ น้ำดอกไม้สีทองครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แนะนำเพราะว่าแพ็กเกจของที่เนี่ยคือทำแบบแบบได้สวยงามมากๆเลยอันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผมครับ
ค่ะเหมาะเหมาะแก่การเป็นของฝากมาก
ครับ
มีอะไรแนะนำอีกคะพี่อุ้ย
นี่เลยครับแล้วก็มีอันนี้ อ่านี่นี่นี่ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะหน้าแตก
เปี๊ยะหน้าแตก
ครับผม
คือเป็นเป็นแบบหน้าเขาจะไม่ได้สวยอย่างนี้หรอพี่อุ้ย
เออก็คือเวลาย่างเสร็จแล้วหน้ามันจะเป็นแบบแตกแตกแตกออกมา
แตกฟูฟู
มันทำจากอัลมอนด์บด
อืม
ก็เป็นคุกกี้ของคนจีนแหละครับ
อ๋อ เออชอบอย่างหนึ่งอ่ะคือแพ็กเกจเขาน่ารักจริงๆอะค่ะอืม
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
กล่องละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
ก็คือถ้าถ้าเกิดว่าจะมาที่ร้านนะครับ ก็โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม ศูนย์ หนึ่งได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะคะแล้วก็นอกเหนือจากเอ่อการเข้าพักกันนี่แล้วอะคือพี่อุ้ยแนะนำนิดนึงเพราะว่าเห็นว่าใกล้มันอยู่ใจกลางเมืองเลยอืม
ครับ ใกล้เลยครับก็คือไม่ต้องขับรถมาก็ได้นั่งรถขนส่งมาก็ลงแล้วก็เดินมาได้นิดเดียวประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเมตรเอง
อืมเป็นแบบ one day trip อะค่ะคุณผู้ชมคือไหว้พระเรียบร้อยทานอาหารเรียบร้อยเข้าพักเรียบร้อยก่อนกลับก็ซื้อของฝากกลับไป
ครับ ใช่ครับ ครับผม
คือนอกเหนือจากขนมอะไรแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะทำผลิตภัณฑ์ที่ที่เป็นโดยเฉพาะของเขาอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแอบให้ดู
อ่า
ล่ม น่ารักไหมล่ะดูดิ อุ้ยแจนอย่างงี้
ครับ ใช่ครับข้างในร่มก็จะมีลาย
เออ อุ้ย
อ่าลายจีนนะครับครับผมครับ
มีลายจีน
ครับ
บ่งบอกถึงแบบสไตล์ของการตกแต่งของที่นี่เลยค่ะอืม
ครับ
มีกระเป๋าผ้าอันนี้ที่จ๋าหิ้วอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปคิดเงินดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่าทริปนี้รวมแล้วเราเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงทริปหน้านะคะพี่ๆเขาจะพาไปไหนเนี่ยต้องรอชมกันแต่สำหรับสัปดาห์นี้ทริปนี้จ๋ากับพี่อุ้ยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้ ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ค่าที่พัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าของฝาก หนึ่งพัน บาท รวม สามพันเจ็ดสิบเก้า บาท